อะไรเนี่ย ให้ตายเถอะ อุ้ย เดี๋ยว มันมีทางนี้ด้วย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel Mister Umm นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม และเกมวันนี้ที่ผมจะมาเล่นนั้นก็คือ Minecraft Horror Map นะครับ ในที่สุดซีรีส์นี้ก็ถึงตอนที่ สาม สักที ผมไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยติดตามซีรีส์นี้ไหม ถ้าติดตามเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าเออชอบซีรีส์นี้นะฮะ ผมจะได้ทำต่อนะครับผม map ที่ผมยกมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็อืมเป็น map ที่ชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะ แป๊บนึงนะ map ชื่อว่า House in the Wood นะครับผม หรือก็คือบ้านที่อยู่ในป่านะครับ แต่อันนี้มันจะจกเลยจก แบบนี้มันจะตรงตัวเกินไปมั้งครับ น่าจะพูดว่าบ้านร้างที่อยู่ในป่าดีกว่าไหมเออ มันอาจจะดูสยองขวัญดี แล้วก็ทุกคนอยากจะให้ผมเล่น Minecraft map ไหน หรืออยากให้ผมเล่นเกมผีอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นแบบนี้กันเลยเนี่ย ผมฝากทุกคนนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับผม คนที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะ ที่จะกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ เวลาผมอัพคลิปนะครับผม อ๋อ อันนี้ก็คือ map ต่างเอ่อ map ที่เขาทำมา เหมือนตรงนี้ก็คือ map ที่เขาทำด้วยครับ นอกจาก map นี้นะฮะ คนนี้นะฮะ คนนี้คือ map creator นะ หรือว่าผู้สร้าง map นะครับ คือ Food Break นะครับผม เรามาดูกฎกันก่อนดีกว่านะ มีอะไรบ้าง โอเค เราให้ใส่ headphone นะ ซึ่งเราใส่อยู่ อ๋อ ห้ามนอนนะครับผม แล้วก็จะมี jump scare ใน map ด้วย <laughs> ให้เซตหูฟังที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสูงกว่านั้น แต่ผมนี่จัดไปต้องร้อยหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ปิ๊บปิ๊บ บ้านร้างในป่า ให้เสียงภาษาไทยโดยนกกระจอกเทศ map นี้โดย Food Break นะครับผม น่าจะอ่านอย่างนี้เนาะ อ๋อ Food Break โอเค ตอนนี้ระยะมองเราสั้นมาก อยู่ในรถอีกแล้วเหรอ นี่มันเป็นของชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันต้องเอามันไปให้เอ่อ stranger ทำไมต้องพูด stranger ก็คือควรจะพูดแบบประมาณว่า customer ดีกว่าไหม แบบลูกค้า อ่าเอาเป็นว่า เอ่อ อ่า อันนี้คือเหมือนเราเป็นบุรุษไปรษณีย์หรือว่าเด็กส่งของนะครับ แบบประมาณว่า เออ เนี่ยมันของชิ้นสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องเอาไปให้ลูกค้าคนสุดท้ายนะครับ Go behind the minibus to pick up a package นะครับ ทำไม package มัน ทำไมมันเป็น package อ่ะ มันไม่ อืม ก็นั่นแหละ ช่างเถอะ เราไม่ต้องไปติอะไรมาก แต่ประเด็นคือมันจะทำให้ผมอ่านไม่ค่อยออกเลยสิ โอเค เฮ้ย เท่จัง โอเค โอ้โห แพ็กเกจมาเป็นไอ้ไอ้นี่เลย ไอ้ที่ไปไปดีเอเลยนะฮะ แล้วว่าแต่ นี่อยู่ไหนอะ อ่ะฮะ หยิบแพ็กเกจแล้วก็ไป ไม่ได้ให้ แล้วเราต้องเมืองมันอยู่ตรงไหน อืม ช่างมืดมน อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้หรอ คือมันมืดมากครับ แล้วมันก็แค่บอกว่าให้เราไปหยิบแพ็กเกจมาก็คือของน่ะ ที่ด้านกระโปรงหลังรถนะครับผม ซึ่งผมก็ไปหยิบมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีอะไร ซึ่งไปต่อไม่ได้ แปลว่าต้องมีด้านซ้าย อ๋อ นี่ไง เสียงกรวดนี่มันดังจริงๆเลย ผมควรลดเสียงดีไหมเนี่ย กรี๊ดแน่นอน มีกรี๊ดแน่นอน เจ้าช่วย บ้านใครมันอยู่ในป่าอย่างนี้เนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ได้ยินแต่เสียงกรวดแบบนี้ผมก็ไม่สบายใจ เฮ้ยสวัสดีครับ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ที่นี่มันอะไรกันวะเนี่ย แบบนี้ดีกว่าไหม อันนี้อะไรอ่ะ หุ่นเหรอ ผมขโมยเสื้อหุ่น <laughs> อยู่แปดโถ เอาไม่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  โอเคโอเคเออของโอเคโอเคอ่าอ่าใส่ใส่อ้าวเวรกรรม หรือว่าผมจำเป็นต้องหยิบไฟนี้มาด้วยวะ อ่ะอย่างเงี้ย ไม่ผมจะ broken map เขาเปล่าอ่ะผมขอเสื้อกางเกงกันแล้วกันช่วงนี้อากาศมันร้อน เดี๋ยวอากาศร้อนมันเกี่ยวอะไร โอเคแต่ว่าผมขโมยนะฮะผมขโมย ขโมยนะครับ โอเคไป อุ้ย เออมันก็จริงที่นี่ที่ไหน โอเค แล้วไงต่อคือผมต้องไปทางไหนต่อหนอ คือ objective มันก็บอกแค่อย่างแรกอย่างเดียวนะครับเหมือนเอ่อตรงนี้จะเป็นที่เอ่อบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็แต่ออกยังไง อ๋อตรงนี้มีทางไปต่อนะครับ เดี๋ยวจริงๆเลยไอการที่เรามองอะไรไม่เห็นเนี่ย โถ อะไรเนี่ย ให้ตายเถอะ อุ้ย โว้ว แม่งเอ้ย ตกใจหมดเลย เราเจอบ้านครับ บ้านหลังนี้ ที่เราเข้าไม่ได้ ติดติดติดก็ไม่ได้ <laughs> แล้วตรงนี้คืออะไรตรงรถนะ จะลงไปได้ ถ้าผมเดินผ่านนี่จะอะไรไหมเนี่ย มันเห็นได้ชัดมากเลยนะตรงนี้มันมีกับดักเขาเรียกว่าอะไรนะคือผมไม่ได้เล่น Minecraft นานแต่ว่าเออมันเป็นเหมือนอะไรกับดักอะ แต่มันก็ไม่น่าใช่เนาะแต่เหมือนมันทำเป็นไอ ไอ เออเขาเรียกว่า ไอที่ เออช่างโอเคเดี๋ยวเราลงไปกันดีกว่า อันนี้มันเป็นอู่ซ่อมรถสินะ โอ้โอ ซึ่ง ไม่น่ามีอะไร แต่บ้าน ใช่ว่าบ้านเข้าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น สวัสดี เอ่อ ส่งของครับ แปลกจังแฮะ ฮะ เอ่อ สวัสดี อืมฮึ โหล็อกเออเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ประตูมันปิดอะแล้วฉันจะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ย โหต้องเสียงหล่อไว้ก่อนอะเป็นตัวเอก <laughs> อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห มืดตึ๊บ ผมขโมยเสื้ออีกแล้ว <laughs> ขอหัวด้วยได้ไหม ขอหัว <laughs> พอแล้ว เล่นเกินไปแล้ว ไม่หลอนแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมสำรวจชั้นล่างให้มันเสร็จ เขาบอกห้ามนอนนะครับ โอเค เราจะไม่นอน เดี๋ยวมันจะเช้า โอเคนะ เสียงมัน เสียงมันเบามากทุกคน มันหลอนนะ หลอนนะ ด้วยความที่เสียงมันเบา ไม่มีเพลง ไม่มีอะไรเลย มันทำให้รู้สึกแบบ เอ๊ะ มันระแวงแฮะ ต้องชิดกำแพงแฮะ โอเค ออกไปจากที่นี่ซะ ขอบคุณที่บอกนะ โดนจำแกแง่เลย เอาวะ มีชั้นสามอยู่ครับ นี่เอ่อเราแค่มาส่งของไม่ใช่เหรอ เรา ทำไมเราไม่วางแล้วเราก็ออกไปซะนะ ไหม ใช่ไหมทำไมเราไม่วางแล้วเราก็ออกไป มาทำอะไรที่นี่ อุ้ย อะไร อะไร เสียงอะไรเมื่อกี้ โอ้โห หุ่นไล่กา ปะโถ โอ้ย หุ่นไล่กาที่มีเลือด อ๋อ เป็นหุ่น เอาหัวออกได้ไหม กลัวเหลือเกิน เจ็บหัวไหม Broken Maps จุดจุดเลย โอเค อ่ะฮะแล้วไงต่อ คือ ผมต้องทำไงต่อ อืม เอ่อผมต้องหากุญแจหรือหาอะไร ต่อไป หรือเปล่าโอ้แต่ทางออกตรงนี้มันคนละทางกันหรือเปล่า เออว่ะมันคนละทางกันนี่ เอ๊ะ หรือว่ามันทางเดียวกันวะก็ตอนที่เราขึ้นไปตอนนั้นมัน มัน มันมีอีกทางหนึ่งนี่ หรือว่าผมหลอนวะ อ้าว เอาแล้ว ว่าผมหลอนแล้ว แล้ว ไป เอาของมาส่งครับ เอาของแล้ว เอ๊ะ แล้วต้องทำไงอ่ะ ออกไปไม่ได้ ทุกคน เกิดอะไรขึ้นเออ ผมต้องหาอะไรอ่ะ ผมต้องหาพวกคันโยก อุ๊ย มีชั้นใต้ดิน เฮ้ย ฉันไม่เคยเห็นชั้นใต้ดินที่นี่มาก่อนเลยอ่ะ อ๋อ แปลว่าตะกี้มันไม่มีนะครับ ผมว่าอยู่ทำไมทางมันแบบ โว้ What the hell เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย ฉันติดอยู่ที่นี่เหรอ แล้วฉันควรจะทำยังไงดี อ๋อ โอเค ตรงนี้มันปิดเอาไว้ What the hell that คืนอ๋อหนังสือ ตายเถอะ ผมไม่ใช่คนคลั่งอ่านหนังสือขนาดนั้นซะด้วยสิ โอเค อันนี้คาคี อ้ายอุ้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 ย จ้า สวัสดีครับ แม่ทำให้ตกใจเอามานี่เลย เฮ้ย เอาอันนี้ไป อี เฮ้ย ดุ้ง คาคีแต่ ประเด็นคือ เดี๋ยว มันมีทางนี้ด้วย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยสะดุ้งหมดเลย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ยโอ้ย ใจฉัน สวัสดี ออกมาคุยกันก่อน เฮ้ย แล้วเราต้องทำไงอ่ะ อืม อ่า ขออะไรสักอย่างหนึ่งให้กับผมได้ไหม หรือว่า อุ๊ย อ๋อ ด้านหลังเปลี่ยนไปแล้ว แบบนี้ดีเหมือนกันนะ เป็นการ jump scare โดยไม่จำเป็นต้องใช้ภาพแบบภาพมา อ๋อ กล่องปิด เป็นการ jump scare โดยที่แบบว่า เอ่อ ไม่จำเป็นต้องใช้ภาพแบบ jump scare ขนาดนั้นเหมือนกับไอ้แบบ The Coma ธรรมดานะครับผม โอเค อ่า อ่านะ แบบมุมแบบเนี้ย ตรงมุมเนี่ย หัวมุมเนี่ย ชอบจังเลย ฮะ พูดมากเนี่ยไม่ใช่อะไร ข่มความกลัวตัวเอง โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย อ๋อ ถึงแล้ว What the hell is that man? คืออะไรอ่ะ ทุกคน คือเตียงนอน ฉันรู้ อันนี้ก็ Sugar Box นะครับผม What แดงเขียวนะ ผมจะจำไว้แดงเขียวฟ้า อ่า แดงเขียวน้ำเงิน โอเค มันต้องมีรหัสแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยอะไร คือด้วยความที่เสียงแม่งดังเว้ยทุกคน แม่ง โอ้ย ตัววิ่งตามหลังกูมา อ้า สวัสดีจ้า สวัสดีผมไม่ได้หันไปมองอ่ะ โอ้ยมึน ไปหมดเลย กลายเป็นว่าแทนที่จะกลัวผีนะครับ กลายมาเป็นว่าผมเนี่ยกลัวเสียง เอ่อ เสียงซาวมากกว่านะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรสำหรับผมรู้สึกว่าแบบนี้มันก็ดีมากเลย นอกจากว่าผมกำลังจะอ้วกแล้วตอนนี้ อ้าฮ่าฮ่า โอ้ยมึนเว้ย โอ้ย หาย หายได้ยัง หายได้ยัง โอเค ยังไงต่อ โอ้ย ปิดแล้วประตูบ้าน โยนให้อย่างนี้เลยก็แล้วกัน ถามจริง เรามาที่นี่กันเพื่ออะไรครับผม เพื่อเอาของมาให้ แต่เราไม่ควรเข้าไปในบ้านเขาอ่ะ โอ้โห โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย นี่มันอเล็กซ์เหรอ ถือว่าเขาทำดีมากเลยนะ โอ้ what the hell คอขาดเลยอ่ะ ตรงนี้มีการบูชา โอ้โห ตัวขาด อ่า ลัทธิอะไรตรงนี้กันเนี่ย ฮะ นี่มัน เหมือนแบบเรารู้ประวัติศาสตร์งั้นเหรอฮะ แล้วว่า มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับที่นี่วะเนี่ย นั่นสินะ เราใส่ชุดแบบนี้แล้วเขาจะไม่ตีเราใช่ไหม นั่นสินะ เฮ้ยวะ โถ่เอ้ย ดูหมดเลย <laughs> ผมว่าแล้วว่าต้องไม่ปล่อยไปง่ายๆ ตายเถอะ มาสิ มาสิ คิดว่าจะกลัวนายงั้นเหรอ กลัวละ ไม่ตายเถอะ โอ้โห เอาเพลง Minecraft มาหมดเลย ไฟกระพริบด้วย Room number one room number two number three number four number five ไอเราคิดว่าแมปมันจะจบแล้วเนี่ย แต่แบบ เฮ้ย มันมีเยอะกว่าที่คิดเว้ย อันนี้คือรถเราใช่ไหม น่าใช่แล้ว ตัด อ้าว รถเราจริงเหรอ ยังไม่ไขกุญแจรถเลยนะ อ้าว R R R I P what เออขอบคุณที่เล่น นาย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะผมได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมคือใครก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> แล้วแบบนี้ถ้าถ้าใครอยากจะไปโหลดเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ description เลยนะครับผมเพื่อเอาไปให้เพื่อนเล่นนะครับแล้วเราก็นั่งดู react เพื่อนว่าเออเพื่อนจะตกใจหรืออะไรแบบนี้ไหมเหมือนกับที่ผมตกใจไหมก็ตามสบายนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลย ทุกคนนะอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรอยากจะให้ผมเล่น Minecraft แบบไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับผมถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมได้หยิบมาเล่นให้ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยผม Mr.Umm ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบุยบุย